มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินต้มไก่กับลาบ
กินข้าวง่ายน้ำกัน
ไก่นำกันจ้า
สวัสดีครับอีสานครับ
สวัสดีค่ะ ทางอีสานบ้านเฮาค่ะ
มื้อนี้สิต้มไก่กับลาบไก่ครับ
สูตรใดเนาะนี่ สูตรบ้านๆเนาะ
ต่อไปกะข่าครับสูตรบ้านๆ
จ้า
ข่าแล้วก็มะขามครับ
ขามสด
ขามดิบบ้านเฮาเอิ้นเนาะ
จ้า
ขามดิบกับขามโค้ง
จัดไป
ใส่ไปสัก 3หน่วยครึ่งครับย่านสมแห้ง
แซ่บๆเลย แดงเคิงจี
ครับ ใส่ใบกูดครับ
ใบมะกรูดฉีกลงไปู
มะกร ด ครับ
นี่เฮ็ดซอยกัน
บ้านนี้ก็ เกลือ
เนี่ยใส่หยังน่ะ
น้ำปลาครับ
นั่นน่ะ
น้ำปลาใส่เข้าไปแล้ว
รักใส่หยังเนาะ
เดือดแล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยครับไก่ที่เราสับไว้นะครับ เอาหูย หอมฟุ้งเลยครับ
ลวกเลยบ่ลวกไก่สิ
ต่อไปจะลาบเลยครับบัดนี้ครับ เราจะลวกครับลวกไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะสุกครับ
รวนสูตรรวนสูตรลวก เฮ็ดตามคำครู ของเพิ่นเนาะ
ตามคำครู คือแย่งแต่แข้งครูครับ
จ้า
แย่งขับไล่ครับ
ว่ามันแฟนขับไล่บ่
สงสัยจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
มาเท่าใดกันนี้แน่นี้แน่บ่
นี่แน่อ้วนๆลวดๆอยู่ว่าซั่น เห็นยามไหนเห็นแต่เสียอยู่ลวดๆอยู่
เขาไล่ไปแล้วได้หลายหนึ่ง แฟนขับไล่ ไอ้ป๊อป
จำใจนำเสนอว่ะ
ตรงลง
อาจจะเฮ็ดขึ้นหนึ่งนี่นะไว้ก่อน ให้ไอ้น้ำมันล้วนเข้ากัน ค่อยๆพลิกไปเรื่อย
คันนี้ฝาปิดนี่ได้ฝาไปถามหาฝา
ๆนี่บ่
ปิด
ดักน้ำใส่อีกก่อน ก็จะใส่ไอ้น้ำในการล้วนเลย
เฮ็ดนั่นนะเฮาเทื่อน่ะตอกลอกไก่
ยังเกาะ
ตอกลอกไก่
เดี๋ยวออกลอกไก่
ไก่ใต้น้ำ
โอ้โห
ไก่ใต้น้ำ
มา เตรียมทำการเปิดซึกบัด
ซอยหอมใส่น้ำเนาะ
ใส่หอมใส่น้ำครับ ใส่ครับ เราสิใส่พริกสดครับมือ
พริกน้ำเนาะอ่ะ บ่ใส่พริกป่นบ่
เมื่อครับใส่พริกสดเอา
เขาเอิ้นลาบไก่หรือก้อยไก่ลาบไปเนาะ
ลาบครับลาบ
ลาบสูตรใส่พริกสดค่ะ
ถ้าก้อยว่าเน่าหรือย่างคือกระปอมนี่นะ
จ้ะ
ก้อยไก่
ก้อยไก่
ก้อยไก่ตาฟ้
จวดลงไป ไว้เลยครับสองช้อนครับ
ข้าวคั่วมันคั่วไหมมันง่ายดี นี่
น้ำปลาสัก3ช้อน
มะนาว
จักหน่อยครับเอาแต่กินมันหอมๆ
ตักน้ำซุปมาใส่
ครับพอได้จำเนี่ย
สิได้นัว
คนครับคน
<laughs> ไก่ได้เนี่ยว่าแม่นคน
คนไก่ครับ
<laughs> อันนี้คนอันนี้ไก่ เดี๋ยวจำพร้อม เยี่ยมไม่ต้องปรุงเพิ่มอร่อยแล้ว เอาน้ำไปอีกเหรอ
ไอ้หนึ่ง
นี่นึงเนาะ โอเคมันแซ่บแล้วบัดนี้
ระเบิดแตกใช้ข้อเจ้าของบาทนี่ หนึ่งสอง
ใบบักมี่ก็แซ่บด้วยค่ะว่า เคยกินด้วย ใบบักมี่อ่อน เสิร์ฟค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะ ลาบไก่ กับต้มไก่แซ่บๆค่ะพ่อแม่พี่น้องพร้อมบักพริกทอดแล้วก็ ใบบักกูดทอดแล้วก็ดีปลากั้งเดี๋ยวเอาหน่อไม้ต้มมากินกับน้ำค่ะมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินต้มไก่กับลาบ
กินของง่ายน้ำกัน
ไก่น้ำกันจ้า
เอาหน่อไม้ข้าวเต็มหม้อไปก่อน
ต้มน้ำมันพี่น้อง
เอาทานใช่หรอบ่
ต้มไม้ก็มี
นี่คืออะไร
ใส่
มากินของง่ายน้ำกันบาด โอ้ยเป็นตาเสียบหลายแม่นหยังละแนวนี้
เย็บเอากัน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ระวังเป็นของง่ายเด้อ
เขาง่าย
เอาสิเข้าไปบัดนี้
มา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 
เดี๋ยวเอาเลย
มาเด้อแม่เกาะ พอเทียน
เอาหน่อไม้ใส่
ง่ายเลยกินเลย
โอ้สะออนใบบักกูดทอด กรอบดีบ่เนี่ย
ห่วย
ครับที่หลับแล้วมาใหม่
เก็บเอากันพี่น้อง
พ่อ
เอามาอีก เอามาอีก
แมคโครย่าง
พ่อใหญ่หา
พ่อใหญ่ก็นั่งข้างย่ากอตัวฮักกันเนาะ
อยู่ไสเขาตั้ง
คนฮักกันก็นั่งติดกันนั่นตัว
นั่งหนีเจ้าหัวมุมนี่
จ่าย
นั่งเก้าอี้ตัวเดียวกัน
จ่ายคาไก่
บ่ให้มาไก่ข่อย
จ่ายคาไก่บักเชียกล้วยทอด
มาพี่น้องมามามา
กันตัวฮักกัน
โอ้ยแซ่บหลาย
ทำแถวคือเก่าเนาะไก่
หรือว่ามันกินนั่นขนมเลย <laughs> กรอบ
ปลาหลาย
อร่อย
พี่น้องมามามาโอ้
อร่อยจากธรรมชาติ ไปเรียวดีปลา
น่ะ ว้าย
หวานดีปลากะหวานดีเด้อ
มีประกับบ่
ไอ้ว่ามันขม มันหวานกว่านี้
อืม อืม หัว
อันอย่างน้อยบัด
เขาก็บ่จักภาษา
นี่อ่ะ
ดีแล้วบัด
มันบังจากกวาง
โอ้
แซ่บหลาย
ลูกอุ่มของเขาทั้งตังคืออุ่มลูก ตีไปลักมันบ่จักว่ามายืมรถไปมันหับหมู่ โอ้
<laughs> มักอาเซียนบ่ อาเซียไก่
รักมันมาเจ้
ไปอยู่ปลาใหม่คือกัน
พริกทอดกรอบๆ
รูปตีไก่ไปขายมันบ่
นักมันแม่อยู่ให้บ่จัก
มาโดนปรับมา
นี่มาวนไว้ไกลสุ่ม
แซ่บสดน้ำพี่น้อง
น้ำมันก็ไกลหน่อยแฮะ
ยังหลายอยู่เลย
ดีปลากั้งคือเขาแต่ว่า
ลองดู
คือเขาเดี๋ยวกับลาบไก่
ผักอะไร
เด็กกันบ่
หวาน หวานเนี่ยบ่ขมเนี่ยพี่น้อง ออกหวานหวาน
มะเขือกับพี่ออกจากต้นเนี่ยฮะเบิ่งล่ะ
เข้าอีหลีเด้อ
ทั้งไม่เกลือลาบ ลงมาเอ๊ะกันรีบมากินหรอก
ขมนิดเดียว
เอาไปตักเอา
บ่ขมซ้ำบีซ้ำ จะคล้ายๆบีหวานเด้อค่ะ รสชาติคล้ายดีบัว
อืม
คุยเอา
ธรรมดาบีคนบ่กินบ่ค่อยกินเลย
เว้ย
บีหมูหั่น บีหมูมันขมแห้ง ขมจิกดิก
ยังไงอ่ะเขาว่านั่งกินบ่งาม
ขมบ่แซ่บแม่นบ่ อายนั่ง
ผู้ดีเก่าก็ยังเฮ็ดบ่งามนะ เห็นมันอันหี
ไก่ตัวนึงได้หลายเติบ
เอาออก อืม
สดกอกมีแห้งหลายเนาะ
อืม
เออมาพี่น้องเอ้ย
เอาบักพริกนี่คุยหน่อยนึงแล้วก็นี่แล้วก็สดฮ้อนๆ พอดีกันยังเซาเผ็ด แซ่บเนาะแม่ก๊อ
จ้า